สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่เป็นดอกบัวดินที่กำลังจะบานแล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวรอแสงอีกสักหน่อยเขาก็จะเริ่มผลิบานกันนะคะ นี่ โอ้ย ภาพไม่โฟกัสเลย เดี๋ยวพอแสงมานี่ดอกเขาก็จะบานออกมาพร้อมๆกัน อันนี้คือแบบว่า เรา เอ๊ะ ทำไมไม่โฟกัสวะ อ่า โฟกัสวะ เป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้เธอชื่อ Signature ค่ะ สวย กลีบก็สวยนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาบานเต็มที่ก่อนดีกว่านะคะ วันนี้มี มี Signature อยู่สามกระถาง ก็ตรงนี้อีกกระถางหนึ่งนะคะ ที่เป็นสีแดงที่จะบานวันนี้นะคะ นี่ นี่ แล้วก็มีตัวนี้ อืม อันนี้ลีเดียลักแมนค่ะ ลีเดียลักแมนนะคะ นี่ ลีเดียก็หวานนะ เป็นส้ม เป็นส้มๆ ออกหวานหวาน นี่ น่ารักไหม ลีเดียลักแมน ก็สำหรับคนชอบสีหวานๆ ก็ตัวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูตัวนี้น่าจะเป็น มิสตี้หรือเปล่า อ่า ใช่ มิสตี้ อันนี้เป็นบัวดินดอกซ้อนนะคะ เธอชื่อมิสตี้ค่ะ สเปรันทัสมิสตี้นะคะ นี่ น่ารัก น่ารักมากๆเลย นี่ แบบนี้ ก็มีอีกหลายๆตัว เดี๋ยวจะพาไปดูเป็นคลิปอื่นๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวยุ่งไปตัดดอกไม้ก่อน แล้วเดี๋ยวพามาดูดอกบัวดินใหม่นะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ทักกันเข้ามานะคะ ที่ ไลน์ แอด วาย ยู เอ็น จี ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะ